ให้ชมบรรยากาศวันที่มีแสงแดดนะคะ เพื่อนๆค่ะอันนี้ใจกลางเมืองลือเบคนะคะ อันนี้ลูกสาวหลายยายผานะคะกำลังขมักเขม้นในการถ่ายภาพที่จะไปลงใน เฟซบุ๊กนะคะ ส่วนยายแก้วก็จะเน้นวิดีโอนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ ท้องฟ้าสดใสนะคะ เห็นท้องฟ้าไหมคะ เป็นสีครามนะคะ วันนี้หลังจากสอบเสร็จ เราก็ได้ออกมาชิมบรรยากาศในเมืองนะคะ <laughs> มาชิมบรรยากาศในเมืองนะคะ ผู้คนก็เริ่มออกมาอาบแสงแดดนะคะ นานๆได้เจอแสงแดดทีนะคะ ตอนนี้เป็นแหล่งนัดพบหรือชุมนุมกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะเห็นแดดยิ่งกว่าเงิน เห็นเงินผุนที่พี่น้องประเทศนี้เพราะแม่นธรรมดาเด้เห็นแดดนี่นะคะ เราจะไม่ถ่ายเอาเด็ก เออเราจะไม่ถ่ายเอาเด็กนะคะ
บ้านนอกบ้านนอก
ใครล่ะ
สวัสดี
ใครละบ้านนอกน่ะ
เขานี่แหละ
นะวันนี้เราได้มาช้อปปิ้งนะคะ วันนี้ป้าป๋าให้เงินมาหลายหลายบาทเหมือนกันนะคะ ให้มาช้อปปิ้งนะ โอเคนะคะ